ไบรีวิวนะครับ วันนี้พามาพบกับเจ้า รถพับตัวใหม่เลยนะ BACKER ECOSMO Z เก้า นะครับ ตัวนี้จุดเด่นยังไง จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับ มันคือรถพับ สิบแปด speed นะครับ ก็คือจานหน้า สอง จาน เฟืองหลัง เก้า เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ดุมดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นดุมแบริ่ง ล้อให้ สี่ห้าหนึ่ง เลยที่สำคัญ ตัวนี้พิเศษเลยกับราคา เก้าพันเก้าร้อย นะ ก็คือให้คาลิปเปอร์เป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ก็คือได้ shifter Sensah ของทางค่าย Sensah นะครับ เก้า speed มือเบรกปั๊มไฮดรอลิก Tektro นะครับ อ่า คาลิปเปอร์ล่างก็เป็น Tektro เช่นกันนะครับ นี่ ล้อ สี่ห้าหนึ่ง ขอบสูง สี่สิบ มิลนะครับ โอ้โห นี่ให้แม่เหล็กตอนพับมาด้วยนะ ดุมแบริ่ง ดุมใหญ่อย่างกับ fixed gear เลยนะครับ นี่ขอบสูง ยางเนี่ย ให้ทางด้าน CST นะครับ ยี่สิบหนึ่งสามแปด นะครับ อ่ะ ตะเกียบ chromoly นะครับ แล้วก็เฟรมเป็นอลูมิเนียม เห็นไหม เห็นอะไรไหม มีแป้นสำหรับติดกระเป๋าด้านหน้ามาด้วยนะ แล้วก็มีจุดยึดกระติกน้ำนะครับ เฟรมผ่านะครับ เฟรมโค้งแล้วมาผ่า มีรูยึดตะแกรงด้านหลังด้วยนะครับ สวยงาม จุดเด่นเลย ให้จาน สอง ชั้น ห้าสามสามเก้า นะครับ ของ Prowheel ไม่ธรรมดาให้จานกะโหลกกลวงด้วยนะนี่ ขาจานก็กลวงกะโหลกก็กลวงนะครับ ตีนผีโซล่านะครับ เก้า speed พร้อมเฟือง เก้า speed นี่ เนียนๆกันไปเลย ดิสเบรกนะครับ ไม่ต้องกลัว เวลาลงเขาเบรกอยู่แน่นอนหลักอานอลูมิเนียมสวยนะครับ เบาะสวยงาม ทั้งคันน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ กิโลกรัมรวมบันไดและขาตั้งนะครับ นี่มีขาตั้งให้ด้วย พร้อมแกะกล่องมาเติมลมปั่นได้เลย ร้านชอบลูกค้าชอบแน่นอน ไม่ต้องส่งไปที่ร้านประกอบอีกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนพับกันบ้าง ตัวนี้เจ๋งนะ คอยืดหดได้ เพราะฉะนั้นตอนพับเนี่ยสะดวกเลย ขั้นแรกนะ ไม่ว่าคุณปั่นมาใน position ไหนนะครับ ให้ดึงนะครับ คอขึ้นเลยจากอ่าจุด จุด minimum insert นะครับสักนิดหนึ่งจัดระเบียบสายหน่อยนะครับ ปลดคอลงนะครับอ่าระวังสายบีด แล้วก็เอาลงอีกสักนิดนึงนะครับ ให้ให้ช่วงแฮนด์เนี่ยพ้นกับแม่เหล็กนะครับ เวลาพับจะได้แท็กกันได้เอาพับบันได ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เอาขาจานข้างซ้ายนะมาอยู่ตรงช่องนี้นะปลดขึ้นปลด safety ก่อนปึ๊บหักเฟรมนะครับ อ่ะ แตกละ พอล้อสัมผัสกันปุ๊บ ทีนี้เราก็หลักอานยังไม่ต้องลงก็ได้ เพราะว่าเราเข็นได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ในการสัญจรนะครับ ขึ้นรถ ลงเรือต่อนู่นนั่นนี่ หรือจะเข็นเดินไปไหนนะครับ ก็เข็นได้ด้วยวิธีแบบนี้นะ อ่า สำหรับรุ่นนี้เนี่ย ใช้ล้อหน้าในการเข็นก็ได้นะ ถ้าล้อหน้าเนี่ยเราจะถอยหลังได้ แต่ถ้าล้อหลังเนี่ย เราจะถอยหลังไม่ได้นะ บันไดมันจะมาตีเฟรม โอเค เอาหลักอานลงปุ๊บ บอกได้เลยน้ำหนัก สิบสองจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ อัพได้อีกเยอะ อัพได้อีกเยอะ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่หนัก ถือว่าน้ำหนักปกติของรถพับทั่วไป ทั้งๆที่ให้จาน สองจานนะครับ แล้วก็ ดิสเบรกเป็นไฮดรอลิกด้วยก็ ลองดูนะครับสำหรับ ECOSMO Z เก้า นะครับ สนใจก็โทรมา คุยกันได้ที่ Sixtybike นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม หก หก ห้า ห้า หรือ Inbox ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ยังมีอีกสองรุ่นให้ ชมกันด้วยนะ สิบหก นิ้ว สุดเทพกับ X Lite Plus นะครับ สุดเทพเช่นเดียวกันนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ